สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ NeoLands อีกแล้วนะครับ วันนี้เริ่มต้นกับคำถามก่อนเลยนะครับว่ามีใครเคยเป็นแบบนี้บ้างไหมครับ ร่างกายอ่อนเพลียจนแทบจะร่างสลาย อยากจะหลับให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย แต่พอหัวถึงหมอนปุ๊บ แทนที่สมองจะปิดสวิตช์พักผ่อน แต่ดันขยันขึ้นมาซะอย่างนั้น มันเริ่มขุดเอาเรื่องเก่าๆมาฉายวนซ้ำๆซ้ำๆ หรือไม่ก็จินตนาการถึงหายนะในอนาคตไปไกลริบ บางทีมันอาจจะเริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ เช่น เพื่อนร่วมงานทักเราด้วยน้ำเสียงแปลกๆ หรือเราเผลอพิมพ์ผิดในอีเมลสำคัญ แล้วเราก็นอนจ้องเพดานตอนตีสองเพื่อวิเคราะห์ว่าเขาโกรธเราหรือเปล่า หรือเราจะโดนมองว่าไม่เป็นมืออาชีพไหม ทั้งๆที่เรื่องพวกนี้บางทีมันอาจจะจบไปแล้ว หรือมันอาจจะยังไม่เกิดด้วยซ้ำ แต่ในหัวเรานะครับ มันกลายเป็นละครดราม่าระดับโลกไปเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าใครกำลังรู้สึกว่าสมองกำลังวุ่นวาย จนหาความสงบไม่เจอ ไม่ต้องตกใจไปนะครับ เพราะไม่ได้มีเราแค่คนเดียวที่กำลังติดคุกที่ไม่มีลูกกรงที่เราสร้างมันมาขังตัวเองเอาไว้ เราเรียกมันว่าการคิดมากหรือ overthinking นั่นเองครับ ซึ่งเจ้าคุกนี้นะครับ มันทรมานตรงที่กุญแจมันก็อยู่ในมือเรานี่แหละ แต่เราเองนี่แหละครับ ที่เลือกที่จะไขล็อกตัวเองเอาไว้ข้างใน และในวันนี้นะครับ ผมจะมาชวนคุยเกี่ยวกับการถอดรหัสกลไกความกังวลที่อยู่ในหัวเราว่ามันทำงานยังไง และผมนะครับจะแชร์เทคนิคที่ผมใช้จัดการกับตัวเองจริงๆ เพื่อให้เราเลิกเป็นนักโทษทางความคิดและกลับมามีความสุขกับปัจจุบันมากขึ้น เพราะความสุขที่แท้จริงนะครับ มันจะเกิดขึ้นตอนที่เสียงรบกวนในหัวเราเบาลงที่สุด มาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยนะครับว่าทำไมสมองคนเราถึงชอบหาเรื่องให้คิด เดี๋ยวจะพามาเจาะถึงระดับสัญชาตญาณเลยนะฮะ ก่อนที่เราจะไปหาวิธีแก้ เราต้องมาเข้าใจรากเหง้าของมันก่อนครับว่าทำไมเราถึงหยุดคิดไม่ได้สักที จริงๆแล้วสมองคนเรานะครับ ถูกออกแบบมาเพื่อให้เรารอดตายครับ มันไม่ได้มีไว้เพื่อให้เรามีความสุขตลอดเวลา นี่คือเรื่องจริงที่ค่อนข้างที่จะเจ็บปวด บรรพบุรุษของเราในยุคถ้ำต้องคอยระแวดระวังอยู่ตลอดเวลา <laughs> จะหันลิ้นเยอะไปไหน บรรพบุรุษของเราในยุคถ้ำนะครับ ต้องคอยระแวดระวังอยู่ตลอดเวลา แค่เห็นพุ่มไม้ขยับนิดเดียวนะครับ มันก็คิดไปแล้วครับว่ามันเสือหรือเปล่านะ ถ้าลมพัดแรงก็ต้องกังวลแล้วว่าพายุมันจะมาไหม ใครที่มองโลกในแง่ดีเกินไปในยุคนั้นนะครับ มักจะไม่ได้อยู่ส่งต่อพันธุกรรมมาถึงเรา ดังนั้นสมองเราเลยมีสิ่งที่เรียกว่า negativity bias หรือแนวโน้มที่จะมองหาเรื่องลบๆไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัยครับ ปัญหาก็คือในโลกยุคปัจจุบันนี้นะครับ มันไม่ได้มีเสือเขี้ยวดาบมาคอยขย่ำหน้าเราที่ปากซอยแล้วนะครับ อะไรจะขนาดนั้น แต่สัญชาตญาณนี้มันก็ยังฝังรากลึกอยู่นะครับ สมองมันไม่ได้แยกออกระหว่างอีเมลเจ้านายที่เรียกคุยด่วนกับเสือดาวที่กำลังซุ่มยิง มันประมวลผลเหมือนกันเด๊ะๆเลย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหัวใจเต้นแรง เหงื่อออก และสมองเริ่มสั่งการให้คิดกลยุทธ์หนีตายแบบรัวๆนะครับ นอกจากนี้เรายังอยู่ในยุค information overload หรือยุคข้อมูลล้นเกินไป เราได้รับข้อมูลข่าวสารในหนึ่งวันมากกว่าคนรุ่นปู่รุ่นย่าของเราที่ได้รับทั้งปีซะอีกนะครับ ทุกครั้งที่เราไถฟีด เพราะฉะนั้นนะครับสมองเราต้องประมวลอยู่ตลอดเวลา ทั้งเรื่องชาวบ้าน เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องดารา เอ ไอ ที่มันเป็นคอนเทนต์ขยะ ยิ่งไปกันใหญ่นะครับ ซึ่งมันทำให้สมองของเราทำงานแบบ overload จนเครื่องแฮงก์และพอสมองของเรามันเริ่มแฮงก์แล้วเนี่ย สิ่งที่จะตามมาก็คือความฟุ้งซ่านนะครับ เราเริ่มเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่น เริ่มกังวลว่าเราจะตกขบวนไหม จนสุดท้ายเราก็เป็นคนคิดมากโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัว อันตรายกว่าที่คิดนะครับ คิดเยอะแบบไม่รู้ตัวเนี่ย ผลกระทบที่ตามมามันน่ากลัวมาก การคิดมากมันเหมือนกับการที่เราเหยียบคันเร่งรถแรงๆ ทั้งที่ยังจอดสนิทและดึงเบรกมือไว้นะครับ เหมือนรถล้อหมุนอยู่กับที่ มันไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหนเลย สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือยางรถไหม้ เครื่องร้อนจัด นี่แหละครับ คือสาเหตุที่ทำไมเวลาเราคิดวนไปวนมาทั้งวัน แม้จะนั่งอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไร แต่เราก็รู้สึกเหนื่อยล้าแทบขาดใจเหมือนไปวิ่งมาราธอนมานะครับ เพราะพลังงานในร่างกายของเราถูกสมองดึงใช้ไปกับการมโน ก็เลยไม่ได้มีพลังแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวหลักการที่ทำให้เราติดหล่มความคิดกันดีกว่านะครับ นั่นก็คือคำถามที่ว่าถ้าเกิดว่ามันอย่างงู้น มันอย่างนี้ มันอย่างงู้นคืออะไรวะเนี่ย ถ้าเกิดว่าคนนู้นเขาคิดอย่างนี้กับเราล่ะ มันจะเป็นยังไงนะ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ เขาจะว่าเราไม่ดีหรือเปล่า คำถามเหล่านี้นะครับ มันคือจุดเริ่มต้นของหนังสยองขวัญทุกเรื่องในหัวเรานะครับ ถ้าเขามองเราไม่ดีอย่างนั้นล่ะ ถ้าเราพรีเซนต์งานพลาดล่ะ ถ้าแฟนเราเบื่อเราล่ะ ประมาณนี้นะครับ เชื่อไหมครับว่าสมองของเราเนี่ยเป็นนักเขียนที่เก่งที่สุดในโลกนะครับ แต่มันจะมักเขียนแต่บทที่มันเป็นโศกนาฏกรรม เรามักจะจินตนาการถึง worst case scenario หรือสถานการณ์ที่แย่ที่สุดไว้ก่อนเสมอ การคิดแบบ what if มันมีราคาที่ต้องจ่ายนะครับ นั่นคือความสุขในปัจจุบันของเราจะหายวับไปทันที เพราะใจคุณไปนั่งอยู่กับความทุกข์ในอนาคตที่ยังไม่เกิด และร้อยละ เก้าสิบ ของเรื่องที่เรากังวล มันไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยนะครับ เรากำลังจ่ายภาษีความทุกข์ให้กับเรื่องสมมุติ ซึ่งมันไม่คุ้มเลยนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนยุคนี้คิดมากก็คือ perfectionism หรือความบ้าสมบูรณ์แบบเกินไป เราถูกกดดันจากสังคมว่าเราต้องเก่ง ต้องเป๊ะ ต้องสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราเลยกลัวความผิดพลาดจนตัวสั่น เวลาเราจะทำอะไรสักอย่างก็คิดแล้วคิดอีก คิดจนละเอียดทุกรูขุมขน เพราะกลัวโดนตัดสิน กลัวโดนหัวเราะเยาะ กลัวว่าทำไปแล้วมันจะพลาด กลัวว่าทำไปแล้วมันจะโดนด่านะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าในโลกของการทำธุรกิจ ความลับที่คนสำเร็จเขาเรียนรู้กันก็คือ อ่า คิดว่าอะไร คิดว่าอะไร ความผิดพลาดคือค่าเทอมที่ถูกที่สุดครับ ถ้าคุณไม่กล้าที่จะผิด คุณก็จะไม่มีวันเติบโต การคิดมากเพราะอยากให้สมบูรณ์แบบ มันคือ analysis paralysis ครับ มันคือวิกฤตความเฉื่อย คุณเสียเวลาคิดจนเสียโอกาสดีๆไป หรือคนอื่นเขาลงมือทำจนรวยไปถึงไหนต่อไหนแล้ว แต่คุณยังนั่งวิเคราะห์ความเสี่ยงอยู่ที่เดิม ความสมบูรณ์แบบมันไม่ได้มีอยู่จริงนะครับ แต่มันเป็นแค่ข้ออ้างของความกลัวที่จะทำให้คุณย่ำอยู่กับที่ และส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตในระยะยาว เพราะคุณจะรู้สึกผิดตลอดเวลาที่ทำได้ไม่ดีพอ ทั้งๆที่ความจริงแล้วทำออกมาทั้งที่ยังไม่พร้อมนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ คือจุดเริ่ม <laughs> ทั้งๆที่จริงแล้วทำออกมาทั้งที่ยังไม่พร้อมนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ ลองสังเกตตัวเองดูนะครับว่าเวลาเราคิดมากใจเรามักจะหนีไปอยู่แค่สองช่วงเวลาเท่านั้นคือ ไม่เป็นอดีตที่แก้ไขไม่ได้ ก็เป็นอนาคตที่ยังมาไม่ถึง และเรายังควบคุมมันไม่ได้ เราหลงลืมไปเลยนะครับว่าช่วงเวลาเดียวที่เรามีอำนาจสั่งการจริงๆนั่นก็คือ ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ ณ วินาทีนี้เท่านั้น ใช่ครับ มันคือตอนนี้นี่แหละ ตอนที่คุณกำลังนั่งฟัง นอนฟัง ยืนฟัง เดินฟัง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณฟังผมอยู่ตอนเนี้ย มันคือเวลาเดียวเท่านั้นที่คุณมีอำนาจสั่งการมันจริงๆ ซึ่งถ้าเรามัวแต่เสียดายอดีต และระแวงอนาคต เราก็จะเสียเวลาปัจจุบันไปฟรีๆ ซึ่งปัจจุบันนี้แหละครับ คือต้นทุนเดียวที่เราสามารถใช้สร้างอนาคตของเราได้ ต่อมานะครับ เรามาฟังอีกเทคนิคหนึ่งที่ช่วยปิดสวิตช์สมองของเราดีกว่ากันนะครับ ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า practical tools ที่สามารถทำได้จริง ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ หลายคนอยากจะรู้วิธีเลิกเป็นนักโทษทางความคิดกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ผมมี สาม เทคนิคที่ผมใช้เองแล้วเห็นผลจริงมาแชร์กันนะครับ วิธีแรกก็คือ brain dump หรือการเทขยะออกจากหัว วิธีนี้ง่ายแต่ก็ทรงพลังมากครับ เวลาที่ความกังวลมันตีกันนัวเนียอยู่ในหัวจนเรามองไม่เห็นทางออกเนี่ยนะครับ หยิบกระดาษมาเลยครับ ไปหยิบกระดาษมาเลย ใบหนึ่ง หรือเปิดโน้ตในมือถือก็ได้นะครับ แล้วเขียนทุกอย่างที่อยู่ในหัวออกมาให้หมด เขียนออกมาเหมือนบ่นให้เพื่อนฟังนะครับ ไม่ต้องสนไวยากรณ์ ไม่ต้องเรียงลำดับอะไรทั้งนั้นครับ เขียนมันออกมาเลยนะครับ มันเหมือนการเราย้ายไฟล์จากแรมไปไว้ในฮาร์ดไดรฟ์นะครับ งงไหม ไม่ ไม่งงใช่ไหม สมองของเราเนี่ยมันมีความจำจำกัดนะครับ แต่พอเราเอามันออกมาจดไว้เนี่ย สมองก็จะรู้สึกว่า โอเค เรื่องนี้เนี่ยมันถูกบันทึกไว้ปลอดภัยแล้ว ฉันไม่ต้องแบกมันอีกต่อไปแล้ว ความเครียดเนี่ย ความกังวลก็จะลดลงทันทีอย่างน่าอัศจรรย์เลยนะครับ กฎต่อมาก็คือกฎ ห้า วินาทีนะครับ ใครเคยได้ยินบ้าง กฎนี้นะครับ เอาไว้ใช้ตัดวงจรความคิดที่มันไม่ดี ทันทีที่สมองเริ่มที่จะดราม่า เริ่มจะคิดลบกับตัวเอง วิพากษ์วิจารณ์ตัวเองเนี่ย หรือเริ่มที่จะมโนเรื่องแย่ๆ ให้บอกกับตัวเองทันทีในใจดังๆนะครับว่าหยุดเดี๋ยวนี้ เพราะหยุดคือตัวสำเร็จ อ่า เคยได้ยินไหม แล้วก็นับถอยหลัง <laughs> ถอย แล้วก็นับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็ลุกไปทำอย่างอื่นทันที ลุกไปเลยครับ ไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ว่าจะคิดอะไรทำให้เราเนี่ยคิดเรื่องลบๆ ลุกไปเลย การนับถอยหลังเนี่ยจะช่วยเบี่ยงเบนความสนใจของสมองส่วนอารมณ์ไปสู่สมองส่วนตรรกะ แล้วเราต้องเปลี่ยนอิริยาบถด้วยนะครับ จะไปล้างหน้าให้สดชื่น ไปเดินเล่นในสวน หรืออะไรก็ได้นะครับที่ทำให้ร่างกายของเราได้ขยับ เพราะการเปลี่ยน state ของร่างกาย มันจะช่วยเปลี่ยน state ของจิตใจของเราด้วยนะครับ เทคนิคที่สาม มันคือการจองเวลาคิดมาก มันดื้อนะใช่ไหม มันหยุดคิดไม่ได้ใช่ไหม ได้ เดี๋ยวจะให้เวลาคิดเรื่องนี้เต็มที่ไปเลย สิบห้า นาที ตอน สี่โมงเย็น ประมาณนี้นะครับ พอเราจัดเวลาให้มันคิด สมองจะรู้สึกว่าได้รับการตอบสนอง แล้วพอมีความคิดลบๆโผล่มาในเวลาอื่น เราก็แค่บอกมันว่า ยังไม่ถึงเวลานัด เดี๋ยวเอาไว้คุยกันตอนสี่โมงนะจ๊ะ อ่า ประมาณนี้ วิธีนี้จะช่วยให้เรามีสมาธิกับงาน หรือคนตรงหน้าได้มากขึ้น เพราะเราไม่ได้พยายามกดทับมันนะครับ แต่เราแค่จัดระเบียบเวลาให้กับมันครับ สรุปเทคนิคทั้งสี่ข้อที่กล่าวมาก็คือ ความสุขคือทักษะที่ต้องฝึกฝน สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกทุกคนว่าการหยุดคิดมากมันไม่ใช่ปาฏิหาริย์ที่เราจะสามารถทำได้ในข้ามคืนนะครับ แต่มันคือทักษะที่เหมือนกับการเข้ายิมออกกำลังกายนั่นแหละครับ สมองเรานะครับบางทีมันก็เหมือนเด็กดื้อนะฮะหรือเหมือนลิงนะครับที่ซนมากๆ จะบอกว่าตัวเองเหมือนลิงก็ไม่ใช่ อย่าเพิ่งกด dislike กันนะฮะ มันจะชอบกระโดดไปกระโดดมาในความคิดที่ไม่ได้เป็นประโยชน์ หน้าที่ของเราคือการฝึกฝนเป็นเจ้านายที่ใจดีและมีวินัย คอยเรียกมันกลับมาอยู่ในปัจจุบันให้ได้บ่อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ความสุขไม่ได้แปลว่าชีวิตต้องสมบูรณ์แบบ หรือต้องไม่มีปัญหาเลยนะครับ ปัญหามันมีมาตลอดชีวิตนั่นแหละ แต่มันคือการที่คุณเริ่มมีสติที่จะมองออกว่าปัญหาไหนคือเรื่องจริงที่เราควรลงมือแก้ และปัญหาไหนเราควรวางเอาไว้ก่อน เพราะไม่ใช่ทุกปัญหาที่เราจะสามารถทำอะไรกับมันได้ และปัญหาไหนที่สมองเราแต่งเรื่องขึ้นมาหลอกให้เราทุกข์ฟรีๆเนี่ย ลองฝึกใจดีกับตัวเองมากขึ้น ลดความคาดหวังที่มันตึงเครียดเกินไปลงไปนิดนึง แล้วก็ลองสนุกกับความไม่สมบูรณ์แบบดูบ้างนะครับ จำไว้นะครับว่าถึงท้องฟ้าจะกว้างแค่ไหน มันก็ไม่ได้หนัก ถ้าคุณไม่พยายามที่จะแบกมันไว้บนบ่าตลอดเวลา ไม่ใช่ว่าเห็นท้องฟ้าแล้วมันกว้างมันใหญ่มันหนักเหลือเกิน ท้องฟ้ามันก็เป็นของมันอย่างนั้นนะครับ หน้าที่ของเราก็คือเดินอยู่ข้างล่าง และเงยหน้าชื่นชมความสวยงามของมันบ้าง แค่ลองวางกระเป๋าที่ชื่อว่าความกังวลลงสักพัก คุณจะเห็นว่าตัวคุณเองก็จะสบายใจมากขึ้น และตั้งคำถามกับตัวเราเองว่าเราจะสามารถบินได้ไกลขนาดไหน ขอบคุณที่ทุกคนฟังมาถึงตอนนี้กันนะครับ หวังว่าพอดแคสต์ตอนนี้จะช่วยให้หลายๆคนที่กังวลใจกำลังคิดมากเนี่ยได้มีคืนที่หลับสนิทแบบไม่ได้มีอะไรมากวนใจ และสามารถช่วยให้ทุกคนเนี่ยได้ตื่นมาพร้อมกับหัวใจที่เบาสบาย และพร้อมรับวันใหม่ที่สดใสกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลากันไปแล้วนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็แชร์ไปให้กับคนที่เรารักกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม NeoLands ก็ขอลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ